สุดภูมิใจ คุณธัญชนก ผลดี ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S 789 เข้ารับรางวัลแห่งปีปูชนียบุคคลแห่งชาติ พร้อมมอบมาลัย หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล เมื่อวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 กระทรวงศึกษาธิการและสมาคมส่งเสริมการศึกษาทางไกลประเทศไทย ได้คัดเลือกให้คุณธัญชนก ผลดี ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S 789 เข้ารับรางวัลแห่งปีปูชนียบุคคลแห่งชาติ สาขาผู้เสียสละอุทิศตนเพื่อสังคมและประเทศชาติ ด้านผู้มีประโยชน์และจิตอาสาดีเด่นในโครงการตอบแทนคุณแผ่นดิน ยกย่องเชิดชูเกียรติ คนดีของสังคมครั้งที่ 5 ประจำปี 2568 ณ ห้องเตมียเวส ตึกบัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน จังหวัดนครปฐม พร้อมทั้งได้มอบมาลัยให้แด่ประธานในพิธี หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล และได้รับเกียรติร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก พร้อมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
สวัสดีค่ะดิฉันธัญชนกผลดีนะคะ ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันฝึกอบรม B&S 789 ค่ะ
วันนี้มารับรางวัลอะไร
วันนี้รางวัลนะคะที่ได้รับนะคะก็คือรางวัลปูชนียบุคคลนะคะที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกสำหรับ
รู้สึกปลาบปลื้มปิตินะคะที่ได้รับเกียรติแล้วก็ได้คัดเลือกในวันนี้ ซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ 5 นะคะ แต่ก็เป็นรางวัลครั้งแรกในเรื่องของปูชนียบุคคลค่ะ
ค่ะสำหรับในเรื่องของการรับรางวัลในครั้งนี้เราสามารถแบบว่านำไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาต่อไปในเรื่องของโรงเรียนสอนบุคลิกภาพเรายังไงบ้างคะ
นำไปปรับใช้ว่าเมื่อเรามีบุคลิกภาพที่ดีไม่ใช่แค่การยืนได้ หรือว่าไหว้สวยจิตใจต้องดีแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่คนรุ่นหลังนะคะแล้วก็ตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้ตลอดกาลและตลอดไปนะคะและยังไงก็ตามนะคะฝากผลงานไว้ด้วยนะคะกับสถาบันฝึกอบรม B&S 789 นะคะในช่องทางการติดต่อนะคะตอนนี้ถ้าเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0997894264 นะคะ ถ้าเกิดเป็นใน TikTok ก็โบนัสบัตเตอร์ไฟขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้